สวัสดีครับ DIY โลสปะนะครับ อันนี้ก็มารีวิวนะครับ เป็นชุดลำเล็กนะครับ ส่งไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นของพี่คำคำมอดนะครับ พี่คำมอดนะครับ ก็โทรมาสั่งเป็นชุดเหล็กนะครับ ก็เชื่อมไกนะครับ เชื่อมไกแล้วก็เป็นรางผ่าบนนะครับ ลำยาวอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ หนึ่ง เมตร ซึ่งผมก็จะเจาะด้านหลังให้นะครับ เป็นรูสลักนะครับ ด้านหลังเพื่อ ยึดกับพันท้ายนะครับ แล้วก็มี นะครับ อยู่ด้าน ล่างของลำกล้องนะครับ อีกหนึ่งจุด แต่ว่าตัวนี้จะยังไม่เจาะนะครับ ยังไม่เจาะ จะให้ลูกค้านะครับนำไปใส่พันท้ายนะครับ แล้วก็มาร์กจุดเพื่อเจาะ เจาะอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเจาะให้เดี๋ยวจะกลัวจะเจาะไม่ตรงกันนะครับสำหรับรูที่มาร์กนะครับ ก็เป็นลำเหล็กนะครับ แปดมิลนะครับ ผ่าบน นะครับ ก็หลักการง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่า เอาไปใส่นะครับ อันนี้ผมเอาเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ เป็นตัวอย่าง ก็ถ้าหากว่า ถ้าประกบกับลำนะครับ กับพันท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็ mark mark นะครับ ยึดเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยเจาะ ค่อยเจาะอีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะได้ตรงกันเป็นรูเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเจาะเข้าไปใน เป็นเจาะสลักนะครับ เจาะสลักสำหรับฝัง ลำกล้องนะครับ ก็แพ็คท่อ พี วี ซี นะครับ ก็ชุดที่ได้นะครับ ก็จะเป็น ชุดที่สั่งนะครับ ก็เป็นลูกหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็มี น็อตนะครับ มีน็อต มีสกรู แล้วก็มีเชือก มีชุดยิงยาง นะครับ ชุดลูกเลื่อน แล้วก็ยางนะครับ รวมถึงปีก ก็เป็นการสั่งเฉพาะชุดเหล็กนะครับ ที่พี่คำมอดจะนำไปประกอบกับพันท้ายเองนะครับ ก็เป็น คลิปสั้นๆนะครับ ก่อนส่งงานเที่ยงวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็อุดหนุนนะครับสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเหล็กหรือว่าชุด พร้อมยิงนะครับ ก็ เป็น ช่องเล็กๆนะครับ ก็ทำนะครับตามออเดอร์นะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ ก็จะเร่งให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นการรีวิวก่อนส่งงานนะครับ ขอบคุณครับ